สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านหนังสือกันครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าการอ่านคือหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น และเข้าใจโลกมากขึ้น เพราะนี่เป็นเหมือนกับการอัปเกรดซอฟต์แวร์ในหัวของเราเอง ยิ่งอ่านยิ่งได้ไอเดียใหม่ๆ ยิ่งสามารถประยุกต์ใช้ได้สารพัดรูปแบบ วันนี้เลยจะมาแนะนำหนังสือ 3 เล่มที่ผมคิดว่าถ้าได้อ่านแล้วจะช่วยพัฒนาวิธีคิด ทำให้เราสังเกตตัวเองและคนรอบข้างได้ดีขึ้น และอาจช่วยทำให้เรากลายเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้องได้เลยครับ เล่มที่ 1 มีชื่อว่า The 48 Laws of Power โดยคุณ RobertGreene หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ใครหลายคนอาจจะบอกว่าสุดโต่งหรืออันตรายไปสักหน่อย เพราะเนื้อหาเขาพูดถึงด้านมืดของจิตวิทยาของมนุษย์ได้อย่างเข้มข้น แต่ผมว่ามันคือหนังสือที่เผยให้เห็นกลไกอำนาจและเกมการเมืองในชีวิตประจำวันได้แจ่มชัดมากครับ ตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอคือ ในที่ทำงานเราอาจจะมีบางคนที่เก่งมากๆ แต่กลับโดนเพื่อนร่วมงานตั้งแง่ไม่อยากให้เขาโดดเด่นเกินไป ซึ่งมันสะท้อนถึงคำพูดในหนังสือได้เลยครับ เมื่อคุณเผยตัวตนและความสามารถของคุณให้โลกรู้ มันจะดึงดูดความไม่ชอบ ความอิจฉา และความไม่มั่นคงหลายรูปแบบ คุณไม่สามารถใช้ชีวิตไปกับการกังวลถึงความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของคนอื่นได้ตลอด กฎข้อนี้สอนให้เรารู้ว่าหากเราโดดเด่นเมื่อไหร่ก็อาจจะมีคนหมั่นไส้หรืออิจฉาเกิดขึ้น ซึ่งเราเองต้องรู้จักเล่นเกมให้เป็น วางตัวให้เป็น จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของใครเขานะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเวลาประชุมแล้วเราพูดเยอะเกินไปเพื่อโชว์ความสามารถ แต่กลับปรากฏว่าโดนเมินหรือโดนมองข้ามไปเลยก็ได้ ตรงกับประโยคนี้ในหนังสือครับ เมื่อคุณพยายามสร้างความประทับใจให้คนอื่นด้วยคำพูด คุณยิ่งพูดมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งดูธรรมดามากขึ้นเท่านั้น และดูเหมือนจะคุมสถานการณ์ได้น้อยลง ฉะนั้นบางสถานการณ์พูดน้อยแต่เน้นคุณภาพอาจจะมีพลังมากกว่าเยอะครับ และอีกหนึ่งประโยคสำคัญจากหนังสือเล่มนี้นะครับ อย่าได้เสียเวลาอันมีค่าหรือทำลายความสงบสุขในใจไปกับเรื่องของคนอื่น นั่นเป็นราคาที่แพงเกินกว่าจะจ่ายได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนในชีวิตที่ใช้ได้จริง เราไม่จำเป็นต้องพะวงกับทุกเรื่องของคนอื่นเสมอไปนะครับ หนังสือเล่มที่ 2 ชื่อว่า TheLessonsOfHistory โดยคุณวิลและ ArielDurant เล่มนี้เป็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่เขียนโดยสองสามีภรรยา ผู้มีผลงานเขียนเลื่องชื่อที่ชื่อว่า The Story of Civilization ซึ่งมีจำนวนถึง 11 เล่มหนาเป็นหมื่นๆหน้า แต่เล่มที่จะแนะนำนี้ย่อยลงมาเหลือ 128 หน้าเท่านั้นครับ ฟังดูแล้วก็สบายใจขึ้นเยอะนะครับ เพราะไม่หนาจนเกินไป จุดเด่นก็คือหนังสือเล่มนี้เล่าให้เราเห็นว่าประวัติศาสตร์มันกำลังบอกอะไรเราอยู่ แล้วเราจะเอาบทเรียนเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง ยกตัวอย่างคำกล่าวที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับ คุณไม่สามารถหลอกทุกคนได้ตลอดเวลา แต่คุณสามารถหลอกคนจำนวนมากพอจนสามารถปกครองประเทศขนาดใหญ่ได้ ในชีวิตประจำวันเราเห็นได้ชัดๆเลยครับว่า คนบางคนอาจจะไม่ได้ใช้วิธีที่โปร่งใสเสมอไปในการขึ้นสู่อำนาจ แต่ใช้วิธีสื่อสารที่ชาญฉลาดหลอกคนส่วนใหญ่ ถึงแม้จะไม่ใช่ทุกคน แต่ก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำได้ หรืออย่างคำพูดที่บอกว่า จากประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้กว่า 3,421 ปี มีเพียง 268 ปีเท่านั้นที่ไม่มีสงคราม นี่ก็เป็นเครื่องย้ำเตือนนะครับว่ามนุษย์ต่อสู้กันมาแทบตลอดเวลา เราจะตระหนักได้ว่าถ้าเราไม่ศึกษาอดีตเลย เราอาจจะวนกลับมาทำผิดพลาดซ้ำรอยเดิมได้อีกไม่รู้จบ และอีกหนึ่งประโยคที่น่าสนใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ประวัติศาสตร์บอกเราว่าคนที่บริหารคนได้ จะบริหารคนที่ทำได้แค่บริหารสิ่งของ และคนที่บริหารเงินได้จะเป็นผู้บริหารทั้งหมด ในประโยคข้างต้นนี้สะท้อนว่าการเข้าใจหลักการบริหารคนและเงิน เป็นหัวใจสำคัญที่อาจจะเหนือกว่าการบริหารสิ่งของทั่วๆไป และเล่มที่ 3 ที่นำมาฝากในวันนี้นะครับ คือ ThinkingFastandSlow โดยคุณ DanielKahneman นี่คือหนังสือที่ผมบอกได้เลยว่าเปลี่ยนวิธีคิดของหลายคนไปตลอดกาล โดยผู้เขียนเป็นนักจิตวิทยาและเจ้าของรางวัลโนเบล อธิบายว่ามนุษย์เรามีความคิดอยู่ 2 ระบบ ระบบที่ 1 คือคิดเร็วอัตโนมัติ ใช้อารมณ์และสัญชาตญาณ ระบบที่ 2 คิดช้าเชิงวิเคราะห์ มีเหตุผลและรอบคอบกว่า ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เวลาขับรถเส้นทางเดิมทุกวัน เราแทบจะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย นั่นคือระบบที่ 1 ครับทำงานอยู่ เพราะร่างกายเราชินแล้ว ถ้าให้เรามานั่งแก้โจทย์เลขยากๆ เราต้องหยุดคิดรวบรวมสติแล้วค่อยใช้ระบบที่ 2 เพื่อค่อยๆแก้ไข ในชีวิตประจำวันเวลาเรารีบหยิบโทรศัพท์มาไถฟีดโดยไม่รู้ตัว หรือช้อปปิ้งสินค้าลดราคาโดยยังไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง นั่นคือเราปล่อยให้ระบบที่ 1 มาทำงานแบบเต็มๆครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มถามตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันต้องใช้จริงๆหรือเปล่า นั่นคือระบบที่ 2 กำลังเข้ามาช่วยตัดสินใจอย่างมีเหตุผลมากขึ้น เรามาลองดูประโยคที่ได้จากหนังสือเล่มนี้กันนะครับ ไม่มีสิ่งใดในชีวิตที่สำคัญเท่าที่เราคิดว่ามันสำคัญ ขณะที่เรากำลังคิดถึงมันอยู่ ประโยคนี้เตือนใจเราว่าบางทีเราโฟกัสกับปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนดูเหมือนว่าโลกจะแตก แต่จริงๆ ถ้าเราลองหยุดพักสักหน่อยแล้วมองภาพใหญ่ๆ เราอาจจะพบว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นก็ได้ และอีกประโยคนึงที่น่าสนใจมากๆนะครับ วิธีที่ได้ผลที่สุดในการทำให้ผู้คนเชื่อในสิ่งที่ผิด คือการพูดซ้ำๆบ่อยๆ เพราะความคุ้นเคยนั้นแยกยากจากความเป็นจริง อันนี้เราเห็นเลยครับในสื่อออนไลน์และการตลาดหลายๆแบบ ที่ใช้การตอกย้ำข้อความเดิมซ้ำไปซ้ำมา จนคนฟังรู้สึกว่า มันคงจริงนั่นแหละ โดยที่ไม่รู้ตัว หนังสือทั้ง 3 เล่มในวันนี้ที่เอามาฝากกันครับ มีพลังในการขยายมุมมองของเราทำให้เราเห็นโลกกว้างขึ้น และที่สำคัญคือมันทำให้เราได้เห็นด้านลึกๆของจิตวิทยาของมนุษย์ได้ชัดเจนขึ้นด้วยครับ เล่มที่ 1 The 48 Laws of Power ทำให้เข้าใจเกมอำนาจและเทคนิคที่ผู้คนอาจใช้เพื่อควบคุมและช่วงชิงความได้เปรียบ เล่มที่ 2 TheLessonsOfHistory สรุปบทเรียนจากประวัติศาสตร์มนุษย์หลายพันปีให้เราเห็นภาพรวม สอนให้เรารู้เท่าทันและหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่ซ้ำซาก และเล่มสุดท้าย ThinkingFastandSlow สอนให้เรารู้จักสังเกตวิธีคิดแบบอัตโนมัติ กับแบบเชิงวิเคราะห์ เพื่อนำมาปรับใช้ในการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน วันนี้ผมอยากฝากไว้สั้นๆว่าถ้าทุกคนกำลังมองหาหนังสือสักเล่ม หรือ 3 เล่มเลยก็ได้นะครับ ที่จะยกระดับความคิดของเราอย่างจริงจัง ผมว่าทั้ง 3 เล่มนี้ตอบโจทย์มากๆครับ ลองหยิบมาอ่านหรือจะฟังเป็น audiobook ก็ได้ และผมเชื่อว่าคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ